สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า วันนี้ยายติ๋วพามากินกาแฟอีกแล้วค่ะ น้อยหน่าสองลูกนะคะ สองลูกสุดท้ายค่ะ แล้วก็นี่นะคะ กาแฟเขาทะลุชุมพรค่ะ เมื่อวานนี้ยายกินซองสีน้ำตาลนะคะ แต่วันนี้ยายมากินสีนี้จ้า นี่ค่ะ ยายติ๋วหากรรไกรก่อนนะคะ มา มาชงกันเลยค่ะ กาแฟไทย จ้าเทเลย ก็เหมือนเดิมค่ะ สูตรยายติ๋ว ไม่ต้องช้อนค่ะ <laughs> หอม หอมกลิ่นกาแฟค่ะ ยายติ๋วจะกินข้าวก่อนกินกาแฟนะคะ จะกินข้าวเช้า แล้วก็หลังข้าวเช้านี่ก็คือกาแฟค่ะ มาค่ะ อืม ร้อน อืม กลมกล่อมมากเลยค่ะ รสชาติเหมือนกันเลยค่ะ ทั้งสองซอง แต่อันนั้นจะออกมันกว่า จะเข้มข้นกว่า น้ำยายตั้งไว้โดน มันก็จะบ่ค่อยร้อน ยายก็เลยเอามาข้นอีก อืม ให้กาแฟมันแตกค่ะ ดูก่อน ลูกนี้สุกจ้ะ มาเด้อค่ะเด้อ น้อยนา หน้าน้อย น้อยหนาสารคาม อร่อยมาก ฝากมาให้คนหนองคายกินค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มาแซ่บๆ มาหวานๆ ใครอยากหวาน ให้สารคามส่งให้กินนะคะ ลูกบอกว่าแม่อยากกิน <laughs> กาแฟเจ้าก็บ่ได้กินกาแฟอัน อัน ส่วนมากยายติ๋วจะกินกาแฟดำจ้ะ แต่อันนี้ก็กินได้ เพราะว่ามันไม่หวาน มัน มันไม่หวานมาก หันเด ยายติ๋วนี่เป็นคนป่วยเด้อค่ะเด้อ เส้นเลือดตีบในสมอง ความดันไขมันเส้นเลือด อืม โรคหัวใจ เบาหวาน ครบชุดค่ะ แพ็กเกจใหญ่ แต่ว่ายายติ๋วอยู่กับเราให้ได้ เป็นเพื่อนกันนะคะ กับพี่โลก อืม มาเลย มาอยู่น้ำกัน นี่ค่ะ หลังจากกินข้าวแล้วก็กินยาห้าเม็ดจ้ะ ก่อนกินอาหารก็สองเม็ด เหมือนที่แม่ติ๋วเคยทำคลิปค่ะ โรคมาหาเราโรคหิวก็ให้กินยา เราหิวก็กินข้าวจ้ะ ต่างคนต่างอยู่ไม่ละลานกัน อืม อยู่เป็นเพื่อนกันตลอดไป ไม่ต้องไปอยู่กับใครอยู่กับยายติ๋วคนเดียวค่ะ น้ำลูกน้ำเต้าก็บ่ให้ไปอยู่ น้ำ เอฟ ซี ก็บ่ให้ไปอยู่นะคะ มา มากินน้ำกันจ้า อืม หวาน ลูกนี่เทียกว่าลูกนี่ยังบ่เทียลูกนี่ต้องเป็นตอนแรงกาแฟห่อนแล้วจ้ะ สั่งได้นะคะ จากย่าแม็กค่ะ พิมพ์เข้าไปบ้านสวนเรเรดิโอนะคะ ช่อง YouTube จ้ะ เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ท่านอยากลองมังโอ๊ยขี้ข้านไปเด้ยายติ๋วสั่งแน่ว่า มาสั่งสินค้ายายติ๋วยายติ๋วจะแถมให้ไป ตอนนี้ยังมีอยู่นะคะ ทักมาหายายติ๋วได้จ้ะ กาแฟอร่อยจริงๆค่ะ เพราะว่าไม่หวานมาก ถ้าคนชอบหวานก็เติมน้ำตาลน้ำผึ้งลงไปค่ะ นมข้นลงไปอีกนิดนึงก็ยิ่งจะอร่อย แต่นี่ไม่เติมแล้วค่ะ สุดยอด เป็นกาแฟ เพื่อสุขภาพด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ลูกแดงๆอ่ะ นั่นแหละ ยายติ๋วเอิ้นบ่เป็น บ่บ่เป็นต้องไปฟังบ้านสวนเรนเรดิโอ ที่ย่าแม็กคุยบอกสรรพคุณนะคะ อืม เพราะว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงค่ะ ยายติ๋วนี่เป็นผู้เสริมจะ เป็นผู้ซิมกุ๊ก <laughs> แต่ว่าบ้านยายติ๋วก็มีของขายอยู่จ้า ขายตามสั่งนะคะ ไม่ได้ทำเก็บไว้นะคะ มีปลาร้านัวแม่ติ๋ว มีสมเนื้อสมหมู หมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียว กุนเชียง หมูยอจ้ะ อืม ทำแบบโบราณไม่ใส่ ไม่ใส่ดินประสิว ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ เอาไปพอไปถึงเก็บไว้เลย ถ้าคนกินเปรี้ยวก็สามวัน ถ้าคนกินไม่เปรี้ยวก็สองวัน ให้บอกด้วย แม่ติ๋วก็จะทำไปขายไป พอได้ค่ายาเจ้าของนี่แหละค่ะ กำไรก็บ่ได้หลวงได้หลายดอก ค่าส่งเดี๋ยวนี้ก็ขึ้น ของวัตถุขึ้นทุกอย่าง จ้ะ แต่ว่าก็เฮ็ดเพราะว่าเคยเฮ็ดเคยทำจ้ะ แม่ติ๋วขายปลาร้ามา แม่แม่ติ๋วขายปลาร้ามายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ คนคนเจ้าตำรับเสียชีวิตแล้วค่ะ ขาย ขายปลาร้าพร้อมขายส้มตำพร้อมค่ะ แต่ก่อน ยายแกขาย ส่งน้องชายเรียนจนเป็นตำรวจเป็นครูค่ะ สมัยก่อนเนาะ บ้านแม่ติ๋วบ่ได้มีไร่มีนาจ้ะ เป็นบ้านค้าขาย อืมมากินบักเขียบ อวดพี่น้อง กาแฟฮ้อนจ้ะ มันจะย่าง ยายติ๋วซดกาแฟแล้วแซ่บเด้อค่ะเด้อ การันตีจากยายติ๋วว่าแซ่บจ้ะ หอม แซ่บละมุน ถามมึงแล้ว มีสรรพคุณทั้งซองดำทั้งซองเขียวนะคะ จ้ะก็ไปสอบถาม ย่าแม็กเมืองว่าบ้านสวนเรดิโอนะคะจ้ะเข้าไปถามเมืองไปทักทายเมืองจ้ะย่าแม็กพูดม่วนม่วนสวยด้วยค่ะ ใจดีด้วยนะคะ ยายติ๋วก็จะขอจบคลิปกินกาแฟจ้ะยายติ๋วก็จะกินต่ออยู่มันฮ้อนจ้ะขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะบ๊ายบาย love love ทุกคนนะคะ